โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Suzuki Swift นะครับ <laughs> โอเค มาดูแพ็กเกจกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นของ Majorette นะครับ นี่แพ็กก็เป็นประมาณนี้นะครับ แกะมาแล้ว <laughs> ฝุ่น <laughs> นี่รูปเนี่ยก็เป็น Suzuki Swift สีเหลืองนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็เขียนว่า Suzuki Swift Sport นะครับ งานของ Majorette นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเขียนบรรยายต่างๆ เซตนี้นะครับ ก็จะเป็นสามคันนี้นะครับ มีสามสีด้วยกัน สีน้ำเงิน สีเหลืองนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะพามาดูสีขาวนะครับ ใช่แล้ว ก็แพ็คก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เราไปดูตัวรถกันนะครับ อยู่นี่แล้วนะครับ นี่เลย ใช่ไหมนะครับ นี่ก็เป็น Suzuki Swift นะครับ ของ Majorette โอเค มาดูรายละเอียดกันนะครับ มาดูด้านหน้าก่อนอึ๊บ โอเค อ่า ดูด้านหน้านะ ก็รายละเอียดก็จะมีลิ้นแดงด้านล่างนะ เป็นสีแดง เป็นชิ้นเดียวกันด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าด้วยชิ้นเดียวกัน มีไฟตัดหมอกด้วยนะ และมีรายละเอียดข้างในด้วยเห็นไหม กลมๆ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยทำเป็นพลาสติกใสนะครับ อืม แล้วก็มีตรงฝากระโปรงใช่ไหม จะมีคาดยาวขึ้นมา เส้นดำนี้คาดถึงด้านหลังเลยไหม คาดสุดแค่หลังคานะครับ อ่า หลังคาเป็นสีแดงนะ เออ เท่เท่เท่นะครับ แล้วก็ดูปึ๊บ ดูด้านข้าง เออ ลืมให้ดูนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดของที่ปัดน้ำฝนนะ มันของจริงเลยนะเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัย พวงมาลัยด้านไหน พวงมาลัยด้านซ้าย เออ ใช่ไหม ใช่ นี่พวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายนะฮะ ดูด้านข้าง ก็มีกระจกมองข้างอันนี้นะ เห็นไหม กระจกใสดีนะครับ อืม แล้วก็ล้อ ล้อเป็นล้อ Majorette ทั่วไปครับ แต่ว่าเป็นสีดำ ให้ดูสปอร์ต เออ สวยดีนะ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็เป็นสีแดง สวยงาม แล้วก็นี่ครับ ประตูหน้าเห็นไหม Swift เนี่ยนะ หลายคนอาจจะมองว่าประตูหลังเปิดตรงไหนนะครับ เห็นไหมมันจะดูเรียบๆเลยนะ ประตูหลังเนี่ยมันจะมีที่เปิดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงดำๆเนี่ยนะ อ่า ทำไมถึงอยู่ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเพื่อให้รถมันดูสปอร์ตนะครับ เหมือนรถสามประตูนะครับ ที่มองไปแล้วแบบเรียบไม่มีที่เปิด เห็นไหม ให้มีแค่ที่เปิดข้างหน้าใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยฉันเปิดได้นะ <laughs> เออ ใช่ไหม มันก็เหมือนรถสามประตูใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็กลมๆนี้คือ ที่เติมน้ำมันนะครับ จุดเติมน้ำมันนั่นเอง เห็นไหมก็จะมีเหมือนรถจริงเลยนะ เป็นเส้นสีดำคาดลงมาเห็นไหม ดูดูสปอยเลอร์ดิ สวยงาม เป็นเหลี่ยมสันชัดเจน ดูด้านหลังนะครับ นี่ โอ้ ด้านหลัง ทำดีนะเนี่ย มีคำว่า Swift Sport ตรงนี้ โลโก้ Suzuki แล้วก็เขียนว่า Suzuki อยู่ตรงนี้ สั่นทำไมเนี่ย ครับ อืม แล้วก็อันนี้มีที่ปัดน้ำฝนด้วยนะ แต่รายละเอียดดีมากเลย Majorette นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นท่อคู่นะฮะ ใช่ไหม ท่อจริงด้วยนะเนี่ย Swift Sport นะไฟท้ายเป็นสีแต้มมา ประมาณนี้ ฝั่งนี้เหมือนกันครับ ล้อดำ เห็นไหมรายละเอียดเขาดีนะครับ มีเม็ดๆตรงนี้ด้วย เนี่ย ก็คือ ครีบฉลามนะครับ shark fin อ่า อุ้ย ตรงนี้สวยนะ ชอบ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้เนี่ยก็เหมือนเดิมครับ ลองหาซื้อในแอปส้ม แอปฟ้าดูนะครับ มีหมดนะครับ แอปช้อปปิ้งต่างๆ ราคาไม่แพงมากครับ ตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงไม่เกินร้อยห้าสิบประมาณนั้น ครับ พิมพ์ว่า Majorette Suzuki Swift ก็เจอแล้วนะครับ มีอยู่สามสีให้เล่นนะ ไปเลือกดูกันได้ อืม โอเค ประมาณนี้ครับ นี่ เห็นไหม Suzuki Swift Sport Made in Thailand อีกแล้วนะครับ ส่วนมาก Majorette จะเป็น Made in Thailand นะครับ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะได้มารีวิวแบบนี้อีกนะครับ บ๊ายบาย